สวัสดีทุกคนพาชมบรรยากาศครับ ถนนร่มเกล้าทุกคน ถนนร่มเกล้า วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดทุกคน นี่บรรยากาศครับทุกคน วันที่สามสิบเอ็ด พาชมบรรยากาศรอบๆถนนร่มเกล้าไปส่งลูกมา มาดูกรุงเทพทุกคน เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่กรุงเทพทุกคน นอนปลักนอนปลัก สามสี่ตัว เลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่กรุงเทพ ถนนร่มเกล้าถนนร่มเกล้าทุกคน สามหก มาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ บรรยากาศวันอังคาร วันที่สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม ส่งท้ายปีเก่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนพาชมบรรยากาศ ตอนบ่ายๆ